ฮัลโหลโจโจ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านมาแปลก <laughs> เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วย วันนี้นะครับเราจะมารีวิว ปืน Arctic ใช่ปะวะ ใช่ Arctic .50 Thrill บูวู วู เราจะไปเล่นด่าน Rush Rush อยู่ที่บ้านหลังใหม่ หรือสตูดิโอใหม่ของเรานั่นเอง ว้าว โลดโลมาแล้ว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  แรกปีบีชาโกปีตาจะแรกปี ชาโกปี เออ ว้าวก็มาดิครับ hardpoint เหรอ hardpoint เหรอฮะ ฮะฮะฮะ อู้อู้แต่ มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันอาจบังหน้าผมนะเพราะว่ากล้องมันอยู่ใกล้ไง มา อู้จะ double kill ได้อยู่แล้ว บอกแล้วผมเป็นคนไม่เก่ง sniper นะฮะ ผมไม่ค่อยเก่ง sniper ไม่เก่งไม่เก่งผมไม่เก่ง sniper โอ้ปะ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 โท โอ้รอบนี้แพ้แน่นอนแล้วผมจะเล่นเป็นรอบเดียวด้วย แน่นอน เออเพราะว่าผมทำคลิปลงวันนี้ลงคลิปไป2คลิปแล้วไง เลยเหนื่อยจากการลงคลิป มากๆเลย อ่ะนะ ทำไมกูยิงไม่โดนวะ น่าจะเป็นตาสุดท้ายนะ ไม่ใช่น่าจะเป็นควรจะเป็นตาสุดท้าย อะไรแบบนี้นี่ ยิงไม่โดนได้ไง ต้องยิงให้โดน ยิงให้โดน ทำไมมันไม่โดนวะ ยิง นี่ผมแบบเปิดหน้าเป็นครั้งแรก เวลาลงคลิปแบบเล่นเกมไม่เคยเปิดหน้า คลิปนี้จะเป็น กีบีจะบัด กูตายกลางอากาศ กูตายกลางอากาศ บีบีจะบัด บีบีจะบัด พี่ครับพี่ ช่วยผมหน่อยครับสองตัวรวด ปีบีจะบัด ปีบีจะบัด นี่กูจะยิงเขาไม่โดนจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โอ้มันบังอะ หน้าจอมันชอบบังเฮ้ยมีธนู โอ้ว้าว มีธนูด้วย อี กูตายอีกแล้ว ตายตายตายแล้วก็ตายตายแล้วผมฆ่าได้กี่ตัวละ โอ้ฆ่าได้9ตัวถือว่าเยอะนะ เพราะผมเป็นคนไม่เก่ง sniper ไม่คนไม่เก่ง sniper ก็ถือว่าเยอะ ไอ้เวร ขอบอกก่อนนะครับคลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กเด้อ นั่นไงไอ้ fuck you man fuck you ไอ้มันอยู่นิ่งๆเป็นไหมวะเนี่ย โอ้ my god โอ้อะมึงมาจากไหนวะเนี่ย เว้ย นี่ไง เฮ้ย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 เราเห็นอะไรบางอย่างอุ้ยอ้าว เอาละคนอ่ะ นี่มันต้องอย่างนี้ มัน ทำไมชอบเล่นข้างหลังกันจังวะฮะ เล่นหลังบ่อยนะเนี่ยเราอะฮะเป็นอะไรกับข้างหลังเหรอ <laughs> เป็นอะไรกับข้างหลังเหรอเล่นหลังบ่อยอะฮะ เล่นหลังบ่อยอะเป็นอะไรกับข้างหลังเหรอเอาหัวแตกเฉย แบบงงๆอะครับ อ้าว โว้วเราแพ้แน่นอนมั่นใจ 12% นะ ไม่เราต้องชนะสิ อีบูอีบูอีเบะ ลูกเชอรี่นี่ใช่เลยเนี่ย จริงไหมทุกคน ถ้ามีลูกเชอรี่นี่ใช่เลย คาเคียวอิน อี ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ผม ไอ้เวร ผมแพ้แล้ว ผมไม่มีวันชนะอีกต่อไป ผมแพ้แล้ว กูแพ้แล้ว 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 โอเค พอ แพ้ แพ้ ยังไงก็แพ้ ผมแพ้แน่นอน กูแพ้ กูเชี่ยแล้วไง วิ่งดิครับ รออะไร โอเค มันไม่มาหาเราแล้ว ผม เหมือนจะแพ้ เหมือนผมจะแพ้ในไม่ช้านี้ กดผิดอีกแล้ว ผมแพ้แล้ว ผมแพ้แล้ว อุ้ย อุ้ย ชิโดนไฟ โอ้ โอ้ no ต้องทำเป็นคาเกียวอิน โอ เค ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ จะลงนู่นลงนี่ลงนั่นลงไม่ทุกอย่างเลยครับผม เจอกันคลิปหน้า See you again next week. See you again next week. กดไม่ติด แป๊บหนึ่ง